กลับเมืองไทยไหมคะ
ก็เพิ่งกลับมาปีที่แล้วไปเที่ยว
หนูอยากมาอยู่ที่นี่
ไม่อยากอยู่
อ๋อก็อยู่ที่นี่ก็ดีครับแบบอยู่
ลมเย็นหน่อย
อากาศดี
หาเงินที่นี่แล้วก็
นะ
จัง
ลมเย็นหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไป
ไปเที่ยว อ๋อ สบายมากเลยครับ
มาถึงมาเลนนี้เราจะได้ขับช้าๆหน่อยลมจะได้ไม่ตีแรง คนเขาไปเร็วๆเขาจะได้ไปฟากโน้นกันแถวแถวเอ็นพานี่ร้านเหล้าร้านเบียร์เยอะ ร้านเบียร์บาร์อะไรเยอะ พี่ก็เต้มานั่งกินอะไรตรงนี้กัน
อ๋อ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศที่ ชิลอะครับอารมณ์สบายมาก
เหรอ
ทีนี้เมืองไทยร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อย
อืม เราเมื่อกี้ไปกินแมคโดนัลล์มาใช่ไหม
ๆใช่ครับแบบลองท้องกันนิดๆหน่อย
ใช่
แมคโดนัลล์ตรง downtown นู่นเหรอตรงใกล้ๆฮาร์ดร็อกคาเฟ่เหรอ
ๆตรง theater Theater
เทเตอร์ดิสทริก
District ครับใช่
อืมและตรงนี้ก็น่าจะถ่ายตรงนี้เนี่ยโบสถ์อันนี้สวยสูงมากเลย
อ๋อเหมือนเขาบูรณะอยู่ป่ะครับ
สวยมากเลย
อืม
ใช่ค่ะตอนนี้กำลัง บูรณะ
จริงๆมีกล้องนะครับแต่มันต้องใช้ความนิ่งส่วนตัวนะครับ
อืม
นี่ก็ โอ้ยสองคนนี้ได้มุมสวยเลยเนี่ย
อ้าว เจ๊
นี่เห็นทั้งหมดสี่คนเลยห้าหกคนเลยครับ
มากกับคนเลย ตอนนี้พาน้องๆเพิ่งมารับจากราวไลน์
วันนี้ไปอยู่กันตรงบีนนานมากเลยครับตรงเมทัลบีนนะครับ
อ๋อเชื่อไหมพี่ยังไม่เคยไปตรงนั้นเลยนะ
อ๋อ
นะคะ
มันเพิ่งเปิดมาได้สักกี่ปีเนาะ5-6 ปีนี่นะแต่พี่ยังไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเลย
มีนาคมไม่จิตก็บอกเหมือนกันค่ะว่าเพิ่งเคยขึ้นไป
อ๋อ ที่ไหน
ที่จอห์นฮาร์
ขึ้นไปบนตึกไอ
อ๋อ
ทของ
อ๋อจอห์นแฮนค็อกใช่ป่ะ เออวันนี้เมื่อกี้เต้ก็ชวนเหมือนกันกลางวัน
อ๋อ
ไม่ได้ไปด้วยอืมไม่ได้ไปด้วย
ค่ะน่าจะไปด้วยกัน ได้บัตรพิเศษรัดคิวหมดเลยค่ะ
เหรอ
นี่มันเป็นเหมือน
พัดพัดตลอดเลยครับ
ใช่ fast pass
อ๋อ อันนี้ตึกชราตึกคนแก่
อ๋อไม่ว่าคนฉลาดครับ
ค่ะ เนี่ยร้านจะอยู่ตรงนี้ไอ้ที่สีส้มๆเหลืองๆอ่ะ
อืม
ส้มๆเหลืองๆเนี่ย
ครับ Sticky rice เนี่ยครับ
ใช่เดี๋ยวพาวกไปนู่น
ข้าวเหนียว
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 ชื่อน่ารักจัง
ร้าน Sticky rice เราก็มีขายข้าวเหนียวขายอาหารเหนือ นี่อยู่ในนี้ อ๋อ นี่
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนจีน
สี่ทุ่ม ก็ทั้งฝรั่งทั้งเนี่ยไปกินอีกสองแล้วนี่
58ฟาเรนไฮต์ครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องวก
ใกล้ๆ
นี่ก็เคยเหมือนกัน
ไทยแต่เขาเปิดมานานมาก เดี๋ยวต้องวกเข้านั่น
มีแต่หน้าข้าพเจ้า ให้ดูคันด้วย
แล้วเมืองไทยนี่จะแพงไหมเนี่ยรถคันเนี้ย
ก็แพงอยู่นะครับ
แพงค่ะ
3 ล้าน
รถที่หนูอยากได้มา
3 ล้าน โอ
สามล้าน้
3 ล้าน
แต่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
พี่ซื้อแค่ 20,000เอง
อ๋อ
ถูกกว่ารถ
พี่ซื้อแค่ 20,000 นะใช่ 20,000
20,000 ดอลใช่ไหมครับ หกหมื่น
โอ้โหแล้วเปิดประทุนด้วยนะเป็นอะไร
หกแสน
ถูกมาก
ครับ
เป็นแบบเปิดประทุนด้วยนะ
อุ้ยดี
ครับ
แล้วเป็นแบบ
อ่ะอยากได้
2.5 ลิตรด้วยนะ
ครับ
เออ
ถ้าอย่างนั้นเมืองไทยน่าจะซื้อได้แค่
แต่มันเสียค่าของส่วนค่าเสียค่าอะไรเงี้ยเยอะเหมือนมินิคูเปอร์ครับไปถ่ายอยู่ไทยสองล้าน
อ้าว แต่ค่าขนส่งไปแค่ 200,000เองไม่ใช่หรอ
อืมก็ต้องแบบเราต้องมีแบบจากขนส่งจากนี่ไปไง
เอ๊ะไม่แน่ว่าข้างหน้ามีที่จอดหรือเปล่า
อืมแต่เขาบอกว่าต้องใช้มาก่อน10 ปีใช่ป่ะที่นาเต้บอก
ถึงจะส่งไปได้
ใช่ถึงจะส่งไปได้
รถใหม่ส่งไม่ได้ด้วย
ไม่ใหม่เลยส่งไม่ได้
นี่ดูร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่
อืมครับ
1979
โอ้ผมเกิน 1989 ครับเปิดก่อนผม 10 ปีอีก
เราว่า เรามาเปิดทีหลัง เรามาเปิดทีหลัง
โอ้ยบอกความอายุ
ยังไม่เกิดเลยอะ
จริงเหรอ
โบยไม่เกิดจริง
อ๋ออาหารไทยครับ
นี่ไม่มี
ๆเออน้ำก็ยังไม่เกิด
ที่จอดรถข้างหน้าเอ้ยมี
อ๋อถนนเวสเทิร์นก็คือนั่งเทรน
ค่ะ
ก็ตอนแรกที่เราจะลงเวส
มาลงตรงนี้ได้
แล้วที่รีบไปที่
เทิร์นกัน
เอา ก็ให้ ไม่ไปเหรอเอาเอา
อ่ะ <laughs>
เวสเทิร์นกับเออร์วิงพาร์คอันนี้เวสเทิร์น
ครับ
เพราะอาจจะเมื่อกี้เออร์วิง เออจอดหน้าร้านได้เลย
แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับหน้าร้าน Sticky rice
นี่ไงเดี๋ยวเราก็เนี่ยผ่านข้างหน้านี่ไง
ถึงแล้วร้านของเรา
อาหารเหนือครับ
อาหารเหนือจ้าแล้วก็อาหารไทยแหละก็มีอาหารเหนือ
แสดงว่าพี่กิตเป็นคนเหนือใช่ไหม
ที่อยู่คนเหนือ
ใช่
เชียงใหม่เหรอคะ
ลำปาง
อ๋อ
ลำปาง
มีข้าวซอยครับ
อือฮึ ข้าวซอยน้ำเงี้ยวลาบเหนือ
อยากกิน
แกงอ่อมแกงฮังเล
กินหมูปิ้ง
โอ้
อืม
คิดถึงทั้งนั้นตอนนี้
โอเค
ใช่
เดี๋ยว
แล้วเราก็ถึงแล้วครับ
จะออก
แย่